ก็มาสวาปาม กับคำว่ารักลุงพลป้าแตน สำหรับ สำหรับผมแล้วเนี่ยผม ไอ้คนไอ้คนแบบนี้ผมผมไม่เคยผมไม่เคยให้ค่าเลยนะ ผมไม่เคยใส่ใจเลยนะ เออที่เข้าไปคุยด้วยก็ตามน้ำ จริงๆแล้วเนี่ย ยูทูบเบอร์ควรจะจบอยู่แค่ทุ่งนา ควรจะจบอยู่แค่คนที่ เอ่อ ตามระหกระเหินกับลุงพลป้าแตนมาตั้งแต่แรกๆควรจะจบอยู่แค่นั้น จริงๆครับ ใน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 ความรู้สึกของผมนะยูทูบเบอร์ที่จะหากินกับลุงพลป้าแตนเนี่ยควรจะจบแค่นั้นแหละ ควรจะอยู่แค่ตรงนั้นไม่มีการขยาย ออกแล้วก็ออกไป ออกแล้วก็ออกไป ตอนที่พวกเราลำบากลำบนกันพวกเรา ร้องไห้กัน ต้องไม่รู้กี่วันต่อกี่วัน พวกเขา นั่งสมน้ำหน้าเราหัวเราะเยาะเรา มีแต่พูดจาทำให้พวกเราร้องไห้เสียใจ แต่พอ เหตุการณ์ มัน มัน เริ่มคลี่คลาย เริ่มจะมองเห็น เริ่มจะมองเห็นในสิ่งที่ดีๆแล้ว ก็จะกลับมา เอ่อ พลิกพลิกลิ้นพลิกลิ้นกลับมา ผมไม่รู้นะ สำหรับผมอะ ถ้าเกิดว่ายูทูบเบอร์ที่เคียงข้างลุงพลน่ะผมว่าขอแค่นั้นก็พอละ ขอแค่ที่อยู่กับลุงพลแค่นั้นก็พอละ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อวิเคราะห์หรือว่าพูดจาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณ อ่าก็แล้วแต่คุณใครจะทำอะไร แต่ถ้าจะไปคุกคีตีโมงกับลุงพล เข้านอกออกในได้น่ะ ผมว่าเอาแค่ตรงนั้นก็พอละ อย่างผมนี่ผมไม่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนที่ ไปคุกคีตีโมงเป็นคนในของลุงพลไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ผมจะทำกิจกรรมอะไรที่เข้าไปร่วมหัวจมท้ายกับลุงอยู่นะแต่เอาจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่ ไปคุกคีตีโมงไปเข้านอกออกในได้กับลุงพลได้นะครับไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่นะ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่ หากินกับลุงพล โดยตรงนะครับไม่ใช่นะครับผมแค่ คนรอบนอกที่มองเข้าไปก็คือ เอฟ ซี เหมือนกันทุกคน เอฟ ซี เหมือนทุกคน ทุกคนก็คือ เอฟ ซี พวกเราเกิดจากการเป็น เอฟ ซี พวกเราไม่ใช่ยูทูบเบอร์มืออาชีพ แล้วพวกเราก็มองเข้าไปเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมนะ ไม่รู้ว่าป้าแตนจะคิดยังไง ลุงพลก็คิดยังไงนะ แต่สำหรับผมอะคนเคียงข้างที่ช่วยเหลือลุงพลที่อยู่ด้วยกันกับลุงพลตรงนั้นอะเอาแค่นั้นก็พอ ไม่ต้องเพิ่ม ไม่ ถ้าจะลดก็ปล่อยมันลดไปเหมือนที่พี่ เหมือนที่ ถ้าจะลดก็ปล่อยให้ลดไปเหมือนที่พี่ เออเหมือนที่ลุงพลพูดตอนตอนยุคที่ เอ่อสี่กุมารเขาออกไปอ่ะก็แค่นั้น ออกไปก็ออกไปเลย แต่ไม่รับเพิ่ม เหมือนลุงพล เหมือนป้าแตน เหมือนป้าแตนเตือนลุงพลเรื่องไอ้โสอ่ะ สุดท้ายมันก็สันดานเดิมออกมาใช่ไหมครับ อันนี้พูดจากใจ เอฟ ซี นะครับ ผมคือ เอฟ ซี ผมไม่ได้เกิดมาแล้วก็ไปทำ YouTube เลยนะครับ ที่ผมมาเป็น YouTube เพราะว่าผมไม่ถูกใจ YouTube ก็เลยมาทำ YouTube ซะเอง เออ อันนี้เรื่องจริงครับ ผมเกิดมาเป็น YouTube เพราะว่าผมไม่พอใจ YouTube เออ ถึงได้มาเป็น YouTube เออ